สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ร้านเจ๊แดงนะครับ ยำซาดิสนะครับ ร้านยำเจ๊แดงนี้ดังมากนะครับ ออกงาน เอ่อจะบอกงานอีเวนต์ใหญ่ ๆ นะครับ นี่นะครับ ชอบดูตอนแกเคาะนะฮะตบตบ
สั่งน้องได้เลยนะคะ สั่งน้องได้เลย
ดูดูพริกนะฮะโอ้โหแบบ คนรอยำเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นพริกสำหรับยำนะครับทุกคนโอ้โหดู แบบดังมากของเจครับ ดังมาก ยำเริ่มต้นที่ จานละ จานละร้อยนะ
ได้ต่อคะ
นี่นะ ร้านยำของคุณแม่นี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
อะไรคะ
ร้านอ่าอ๋อ
ห้าสิบขึ้นค่ะ
อ๋อห้าสิบขึ้น
จ้าห้าสิบค่ะ
โอ้ โอ้โหนะมีหลายอย่างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นับมี ไข่นะครับ
ยำไข่แดงแปดสิบค่ะ
นะครับ อันนี้
ปลาแซลมอนแปดสิบ
แปดสิบนะครับ ปูปูแปดสิบนะครับ อันนี้หอยแครงแปดสิบนะครับ อันนี้ ปลาหมึกแปดสิบนะครับ อันนี้ปูแปดสิบนะครับ แปดสิบบาทนะครับ กับยำ แปดสิบทุกอย่างนะครับ ก็ร้านค่อนข้างใหญ่
ค่ะยำมะม่วงปลากรอบห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อยำข้าวโพดห้าสิบบาทนะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
คือของสดมากเลยครับทุกคนแม่แดงเขาใช้ของสดมากนะฮะ มียำปลาหมึกนะ มียำหอยแครงนะฮะมี แซลมอนนะครับ มี มะม่วงนะมีไข่เค็มนะฮะ นี่นะครับ เสียดายนะวันนี้ยังยังไม่ค่อยมีคนเข้ามานะเพราะว่า แกบอกว่ายัง คนเดินเยอะแต่ว่ายังไม่มีกำลังซื้อนะครับไม่เหมือนก่อนปี ช่วง ก่อนโควิดนะครับ
อันนี้เริ่มจัดไหมคะ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ร้าน เจ๊แดงยำซาดิสนะครับ เจ๊แดงยำซาดิส เพื่อ อันนี้จะเป็นยำ ปูม้านะฮะมะม่วงแล้วก็ข้าวโพดนะครับผม มาดูลีลาการยำของเจ๊แดงนะ
สั่งได้เลยลูกจ๋าสั่งได้เลยจ้า สั่งได้เลยลูกรักสั่งได้เลย
ปกติเจ๊แดงออกออกออกตามงานใช่ไหมฮะ
อะไรนะคะ
ออกออกตามอีเวนต์ใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
จะเจอเจ๊แดงได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็แม่แดง ไปทั่วทุกจังหวัดเลย
ถ้าถ้างานใหญ่ๆคือได้เจอแน่นอน
ใช่ค่ะต่อจากนี้คือวัดไผ่ดงงัวค่ะ
ไผ่ลงวัวโอเคนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ ค่ะ เจอกันนะคะลูกวัดไผ่ดงงัวค่ะ
ครับ
โอ้โหจากงาน
ใหญ่คือเจอแม่แน่นอน
ใช่ค่ะ
โอเค ในแถบบริเวณภาคนี้ใช่ไหมทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ภาคอีสานภาคอะไรหมด
ภาคอีสานไปด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะอุบลร้อยเอ็ดเจ้าพ่อเพแลมหาสารคาม ธาตุพนมโคราชย่าโม แม่จะไปทุกจังหวัด
ครับผมอันนี้ก็เป็นยำเจ๊แดงนะถ้าเกิดงานจังหวัดใหญ่ๆก็ ไปเจอแม่แดงได้นะครับ เบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่งนะครับผมอยู่ด้านอยู่ด้านหลังนู้นนะฮะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าไปที่ไหนอะลองโทรมาสอบถามดูก่อน
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงโทรมาสอบถามดูก่อนนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่งนะครับ ยำโหดในตำนานนะครับ เจ๊แดงนะครับยำซาดิสนะฮะ
รับรองจะ
กะละมังแทบแตกนะ
เมนูผักประหยัดตังค์
นี่นะครับใครอยากจะมายิมยำนะลองดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง นะครับ